สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน คลิปนี้ดวงประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขค่ะ แล้วก็มีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่ค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ วันพุธนี้นะคะ ในส่วนของสีมงคลค่ะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักใช้สีเหลืองค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันอังคาร เสริมดวงเรื่องของการงานใช้สีส้ม เรื่องของการเงินโชคลาภใช้ดำใช้เทาค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์ วันนี้พยายามหลีกเลี่ยงสีชมพูนะคะ มาเรามาเริ่มกัน คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ห้าเก้านะคะ หกเก้า แปดห้า แปดสอง เลขเจ็ด สี่หก การงานค่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้อาจจะเหนื่อยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนที่มีอายุเยอะกว่านะคะ อายุมากกว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนในครอบครัวนะคะ บางทีเอ่อหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้านาย เป็นหัวหน้าประมาณนี้เนาะอาจจะทำให้เราปวดหัวทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นนะคะ ใดๆก็ตามแต่วันนี้ค่อนข้างเขาเรียกว่าเหนื่อยกายนะเหนื่อยสมองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องทำอะไรเยอะแยะนะคะนะงานราชงานหลวงนะคะกิจกรรมหรือหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว แล้วก็หน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะ ใจคุณเนี่ยนะอาจจะไปในทางที่อยากดูแลครอบครัว อยากใช้เวลากับครอบครัว อยากดูแลคนในครอบครัวมากกว่านะคะ ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่แต่บางทีงานมันก็ต้องทำอะค่ะนะคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องเหนื่อยคนเดียวอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะปวดหัวเรื่องงานมากกว่านะคะ ที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวเนี่ยเป็นอะไรที่คุณอยากจะทำคุณเต็มใจที่จะทำนะคะ ก็แบ่งเวลาให้ดีก็แล้วกันนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะนะก็จัดการไปนะในส่วนของการเงินก็ปวดหัวเหมือนกันนะคะ ก็เรื่องของเอกสารนะคะ เรื่องของทางบัญชีนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นรายจ่ายสะสมหรือรายรับที่มันเอ๊ะทำไมมันมีปัญหานู่นนี่นั่น คุณอาจจะจำเป็นที่ต้องการให้ใครสักคนที่ช่วยมาคอยช่วยเหลือนะคะนะถ้าเป็นผู้ชายวันอาทิตย์คุณจะเหนื่อยมากหน่อยในการที่ดูแลงานตัวเองแล้วก็คอย support คนรอบข้างนะคะ หรือว่า support เอ่อ support คนใกล้ชิดนะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงวันอาทิตย์คุณต้องการใครสักคนที่มาช่วยเหลือนะคะ ไม่ไม่เหนื่อยไม่เครียดมาก เพราะว่า <coughs> รอบตัวคุณมีคนคอยช่วยอยู่แล้วนะคะนะใดๆก็ตามแต่ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะคะ ความรักค่ะ ความรักไม่เด่นนะคะ คนโสดอยู่แบบโสดๆดีแล้วนะคะ ยังไม่เจอคนที่เข้ากันได้ดีนะคะ คือบางทีก็เจอแต่คนที่บางทีการใช้ชีวิตรูปแบบความคิดหรือแนวคิดอะไรต่างๆ มันมันไม่ตรงกันนะคะ อยู่คนเดียวแบบว่าจะสงบสุขมากกว่านะคะ ส่วนความรักคนมีแฟนมีคู่ วันนี้พูดไปคนละทางคิดไปคนละทางนะคะแนวคิดนะคะนะอะไรต่างๆนานามันไม่เหมือนกันนะคะมันไปคนละทางเพราะฉะนั้นอาจจะพยายามหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่ง นะไม่ต้องไปวุ่นวายกันและกันมากไม่ต้องไปพยายามเอาชนะกันนะคะแค่อยู่ใครอยู่มันก็โอเคแล้วเนาะ สุขภาพค่ะสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ต้องมองโลกในแง่ดีนะคะพยายามกระฉับกระเฉงนะการที่คุณมีก็เรียกว่ามีเอ่อมีการมองโลกในแง่ดีมีความหวังอยู่เสมอนะคะใช้ชีวิตด้วยความกระฉับกระเฉงนะคะแล้วก็เอ่อเรียกว่าอารมณ์ดีนะคะทำตัวสดใสร่าเริงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรามองในแง่มุมที่มันมีความสุขมันไม่มีอะไรยากมันไม่มีอะไรที่จะสร้างปัญหาได้เราก็ต้องเรียกว่าเอ่อกระตุ้นตัวเองให้เป็นคนที่เอ่อมีความสุขอยู่เสมอนะคะมีความสุขกับทุกอย่างในชีวิตนะคะมีการเริ่มต้นใหม่ๆได้ตลอดนะคะในชีวิตเราเนาะ คนเกิดวันจันทร์ แปดศูนย์ สองหนึ่ง เจ็ดหก เลขหก หกสี่ เจ็ดห้า การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะการงานวันนี้ก็เน้นนะคะนะการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะนะการเขาเรียกว่าการคอยที่จะปกป้องดูแลคนใกล้ชิดดูแลคนรอบข้างนะคะไม่เอาอารมณ์ไม่เอาความต้องการตัวเองเป็นใหญ่พยายามมีเหตุผลนะคะตัวคุณเรียกว่าวันนี้สองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะไม่ว่าทำงานร่วมกับใครหรืออะไรก็ตามแต่นะคะนะก็พยายามช่วยเหลือกันนะคะไม่ไม่ได้เจอคนไม่ดีนะวันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะคะมีคนคอยช่วยคอย support อยู่คนที่ทำธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรพวกนี้จะโดดเด่นมากกว่าอาชีพอื่นๆหรือธุรกิจที่หรืองานที่ต้องเดินทางอะค่ะโดยเฉพาะยิ่งเดินทางไกลนะคะจะยิ่งแบบว่าโดดเด่นมากๆนะเรื่องของการเงินนะคะมีใช้จ่ายนะคะดูแลตัวเองดูแลคนใกล้ชิดนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเอ่อรายจ่ายที่มันไม่สมเหตุสมผลรายจ่ายที่ใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเขาเรียกว่าความใจอ่อนความใจดีของเราคือบางทีถ้าเราใช้เงินนะใช้จ่ายเงินโดยที่เอาความรู้สึกเป็นหลักเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้เงินโดยที่ไม่เป็นไปตามแผนการที่วางเอาไว้ไม่ควรจะจ่ายประมาณนี้เนาะ ในส่วนของความรักค่ะความรักถือว่าโดดเด่นพอสมควรนะคะนะตัวคุณเองมีโอกาสที่จะเจอคนที่ใจตรงกันใจตรงกันอยู่ข้างๆคุณนั่นแหละนะคะอยู่ข้างๆคอยช่วยเหลือคอย support หรือบางทีไม่บางท่านอาจจะไม่เคยคุยกันซะด้วยซ้ำแต่ว่าคนคนนี้จะวนเวียนอยู่รอบตัวคุณนะคะลองหันไปดูนะคะใจตรงกันแน่นอนนะคะโอกาสพัฒนามี นะส่วนความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะก็คอยอยู่ข้างๆกันแหละนะคะอย่าเขาเรียกว่าเอ่อ พยายามพยายามใช้เวลาร่วมกันให้มากหน่อยหรือบางทีต่อให้คุณยุ่งแฟนคุณยุ่งแต่ว่าขอแค่บางทีเออมากินข้าวด้วยกันหรือว่าคอยอยู่ข้างๆกันนะคะแค่นี้ก็มีความสุขละนะคะ สุขภาพนะคะพักผ่อนน้อยนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะคือบางทีก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะดึกดื่นเที่ยงคืนยังไม่นอนนะคะมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องเอ่อจัดการต้องวางแผนอะไรพวกนี้นะคะก็ต้องระวังด้วยนะคะมันส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะหนึ่งก็เรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะนะสองคุณเองคุณอาจจะต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่าเอ่อปล่อยวางนะคะปัญหาหรือข้อผิดพลาดในอดีตนะคะแล้วก็ move on ได้แล้วนะคะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่าสิ่งดีๆรอเราอยู่นะคะปัญหาต่างๆนานาเนี่ยขอให้มั่นใจว่าเออโอเคละนะฉัน <coughs> ฉันจะวางปัญหาไว้แล้วฉันจะลุกฉันจะก้าวต่อไปแล้วประมาณนี้นะคะก็ต้องเข้มแข็งนะคะ คนเกิดวันอังคาร สามศูนย์ หกห้า เจ็ดสี่ หนึ่งสาม หกสอง ห้าศูนย์การงานคนเกิดวันอังคารค่ะนะวันนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องให้ต้องทำเยอะแยะมากมายแล้วตัวคุณความกระตือรือร้นความอยากประสบความสำเร็จมีสูงมากอันนั้นฉันก็อยากทำอันนี้ฉันก็อยากทำนะคะเพราะว่าสิ่งที่ต้องทำหรือภาระหน้าที่ทั้งจำเป็นทั้งไม่จำเป็นนะคะคุณรับมาหมดเลยนะเพราะฉะนั้นต้องมีการจัดลำดับความสำคัญต้องประเมินศักยภาพตัวเองนะคะประเมินกำลังตัวเองด้วยนะคะมีการวางแผนที่ชัดเจนไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยภายในวันเดียวนะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะค่อยๆแก้ไขค่อยๆพัฒนาไปได้นะคะอาจจะจำเป็นที่จะต้องได้รับคำแนะนำนะคะจากผู้เชี่ยวชาญเนาะ นะในเรื่องของการเงินนะคะรายจ่ายถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะเหนื่อยพอสมควรนะคะรายจ่ายส่วนตัวรายจ่ายในการดูแลคนอื่นรายการรายจ่ายในการช่วยเหลือคนใกล้ชิดคนรอบข้างแต่ต้องระวังความใจดีของคุณด้วยคือบางทีเราเราไปรับภาระแทนคนอื่นเราไปช่วยเหลือคนอื่นโดยที่บางทีคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้เดือดร้อนเท่ามากเท่าที่แบบว่าไม่ได้เดือดร้อนอย่างที่เราเห็นนะคะเราอาจจะทำให้เราโดนเอาเปรียบนะคะนะเจอคนที่บางทีหาผลประโยชน์จากเราเจอคนไม่จริงใจพวกนี้นะทำให้เราเหนื่อยหรือเดือดร้อนการทางการเงินโดยใช้เหตุนะคะต้องระวังด้วย นะความรักค่ะความรักถือว่าหาเงินให้ได้เยอะๆนะคะแล้วคุณก็จะคือเรียกว่ามีแฟนน่ะง่ายเพราะบางทีอาจจะมีคนที่คุณสนใจอยู่หรือมีคนที่บางทีคุยคุยอยู่ประมาณนี้แต่ว่ามันต้องใช้เงินนะคะดังนั้นก็อาจจะต้องเปย์หน่อยนะคะต้องเปย์หน่อยนะเรื่องของความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะคนมีแฟนมีคู่ต้องคอย support กันนะคะแต่ว่าการที่คอย support ซึ่งกันและกันคอยเอาอกเอาใจคอยดูแลซึ่งกันและกันอาจจะมันอาจจะมีเรื่องที่ประเด็นเรื่องเงินทองทองมันต้องใช้เงินมันต้องอะไรพวกนี้นะคะก็ก็ดูตามสมควรกันและกันนะคะ สุขภาพนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้พยายามปกป้องนะคะรักษาผลประโยชน์ปกป้องสิ่งที่มันเป็นของเราสมบัติของเราชีวิตของเรานะคะเป็นสิ่งสำคัญเน้นปกป้องนะคะ ปกป้องป้องกันรักษาผลประโยชน์นะคะ คนเกิดวันพุธ หนึ่งแปด ห้าเจ็ด หกเจ็ด สี่สี่ หกแปด หนึ่งหนึ่ง การงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการหาความรู้การพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพนะคะความรู้ที่มากขึ้นนะคะนะมันจะทำให้นะในเรื่องการงานการเติบโตในอนาคตในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการนะคะวันนี้อาจจะต้องทนกับความอาการเขาเรียกว่าหงุดหงิดรำคาญใจไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะแต่ว่ามันเป็นปัญหาจุกจิกเราสามารถที่จะวางเฉยเราสามารถที่จะปล่อยผ่านได้นะคะปรับที่ความรู้สึกของเรานะแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองนะคะในเรื่องของการงานส่วนเรื่องการเงินเหนื่อยพอสมควรนะคะเหนื่อยใจแหละนะมันก็มีจับจ่ายใช้สอยตามสมควรแหละมันไม่ได้ขาดมือแต่เพียงแต่ว่าความกังวลใจความไม่สบายใจนะคะหรือว่าบางทีรายรับมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้มันก็เลยอาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแผนหรือมีการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออไม่สบายใจแล้วก็กังวลใจในอนาคตนะคะก็ พยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าใจเย็นๆกันแล้วกันนะคะมันก็ไม่ได้ดั่งใจเราทุกวันนะเนาะเรื่องการเงินนะคะนะส่วนเรื่องของความรักไม่เด่นนะคะคนโสดนะคะก็อยู่กันแบบโสดๆนั่นแหละนะคะยังไม่เจอคนที่จริงใจยังไม่เจอคนที่จะนะเข้ามาแล้วก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะเราอาจจะหรือบางท่านก็จะเป็นลักษณะเอองานก็เยอะงานก็ยุ่งยังไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้มีเวลาสำหรับความรักนะคะคนที่มีแฟนมีคู่ต้องในเรื่องของความโปร่งใสความจริงใจนะคะมันอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างนะคะคุณเองคุณต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่า คุยเคลียร์หรือแก้ปัญหาเท่าที่จะทำได้หรือบางทีก็ต้องพยายามหาเวลาว่างนะคะคือบางท่านนะทำงานเสร็จว่างแล้วก็ ไปใช้เวลากับเพื่อนไปใช้เวลาส่วนตัวประมาณนี้แต่ว่าแล้วไม่บอกแฟนไม่บอกความจริงอะไรประเด็นเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะเกี่ยวเรื่องของความโปร่งใสหรือความจริงใจความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เป็นประเด็นสำคัญที่จะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะก็ต้องให้ความสำคัญเนาะ สุขภาพนะคะออฟฟิศซินโดรมค่ะวันนี้ปวดต้นคอปวดบ่าปวดไหล่นะคะดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ต้องใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนนะคะแล้วก็ต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่า อารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะนะการเอาแต่ใจตัวเองไม่ค่อยมีเหตุผลเพราะมั่นใจในตัวเองจนเกินไปประมาณนี้มันอาจจะสร้างปัญหาให้แล้วให้เรากับคนรอบข้างได้นะคะต้องใจเย็นๆแล้วก็เขาเรียกว่าเราเองเราต้องต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะนะใดๆก็ตามแต่ก็ต้องระมัดระวังคนใกล้ชิดคนรอบข้างด้วยคือบางทีอาจจะมีคนไม่หวังดีคนนินทาอะไรแบบนี้นะคะก็ ดูตามสถานการณ์นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ สามสี่ เจ็ดหนึ่ง สามเจ็ด สี่เก้า หกศูนย์ เลขสอง การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ถือว่าดวงงานดีนะคะมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานที่จะทำให้คุณนะมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนนะคะนะเรียกว่าเต็มเต็มปากเต็มคำนะคะได้ในตามที่ต้องการนะคะเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยโอกาสดีๆที่เข้ามาให้หลุดมือไปเพราะมันบ่งบอกถึงผลประโยชน์ที่สูงมากๆให้คุณนะคะนะในขณะเดียวกันก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพตัวเองนะคะนะการทุ่มเทกับงานโดยที่ไม่ได้สนใจอย่างอื่นนะคะแต่ว่าใดๆก็ตามแต่วันนี้ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้แล้วตัวคุณเองคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาสำหรับที่จะไปคอยช่วยเหลือใครด้วยเพราะเราก็ต้องรักษาโอกาสดีๆในเรื่องการงานของเรานะคะต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะคะคือศักยภาพของเราต้องพร้อมที่จะรับโอกาสนั้นนะคะเรื่องของการเงินนะคะการเงินต้องการความช่วยเหลือค่ะวันนี้สองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะนะอาจจะเงินขาดมือรายรับไม่เป็นไปตามเป้ารายจ่ายมากเกินไปหรือบางทีวันที่ผ่านๆมานะคะจ่ายเยอะไปหน่อยอะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีวินัยมันก็เลยทำให้วันนี้มันตึงมือหน่อยนะคะแต่ว่าการที่คุณมีกัลยาณมิตรที่ดีคอยอยู่ข้างๆนะคะมีคนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนพวกนี้นะคะก็จะช่วยทำให้เราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะ นะเรื่องของความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะก็ หาเงินให้ได้เยอะๆนะคะเดี๋ยวรวยๆก่อนนะความรักว่ากันนะคะให้ความสำคัญให้ถูกเรื่องเนาะในแต่ละวัน ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ต้องใช้เงินเช่นเดียวกันนะคะขอแค่เราเรียกว่า มีเงินเหลือเฟือมีเงินมีทองใช้นะคะความรักของเรามันก็ดีตามไปด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงนะคะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้อาจจะนะต้องพยายามที่จะอย่าปล่อยโอกาสดีๆในการเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะในชีวิตของเราเราต้องกล้าเราต้องมีความกระตือรือร้นนะคะกล้าที่จะเริ่มต้นกล้าที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยทำนะคะก็มันจะทำให้ชีวิตของเรามันมันสามารถที่จะโตหรือว่าเจริญก้าวหน้าไปได้มากกว่านี้อีกนะคะอย่าหยองนะคะอย่าหยอง คนเกิดวันศุกร์ สี่เก้า สี่สี่ แปดสอง สองเก้า หนึ่งห้าค่ะ เลขเก้าการงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้นะคะดวงการงานดีโดดเด่นนะโอกาสในการที่จะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆนะคะโปรเจกต์ใหม่นะหรือว่าตำแหน่งใหม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายนะคะเห็นความสำคัญของคุณนะคะมอบหมายโอกาสดีๆในเรื่องการงานให้เพราะฉะนั้นความเติบโตการเติบโตก้าวหน้าในเรื่องการงานมีอยู่แล้วนะคะวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะแต่สิ่งที่อาจจะมีปัญหาตามมานะคือการทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะความมั่นอกมั่นใจในตัวเองจนเกินไปนะคะนะอาจจะทำให้บางทีเราได้ทำงานร่วมกับคนที่นะแนวคิดไม่ตรงกันนะคะเก่งเหมือนกันนะแล้วก็แต่คิดไม่เหมือนกันประมาณนี้นะใดๆอาจจะต้องลดอีโก้เราลงแล้วก็พยายามทำงานร่วมกับคนอื่นให้ได้ดีกว่านี้หน่อยนะคะรับฟังความเห็นคนอื่นบ้างนะคะนะคืองานมันดีอยู่แล้วอะแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะมั่นใจในตัวเองจนเกินไปนะคะทำให้ทำงานอยู่กับคนอื่นลำบากนะคะในเรื่องของการเงินถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยนะคะได้เงินมาจาก การการวางแผนการงานที่ดีนะคะนะความเชี่ยวชาญสิ่งที่คุณร่ำเรียนมาประสบการณ์ของเรานะหรือการทำงานที่เป็นไปได้ตามแผนอะเงินมันก็มาตามแผนนะคะวันนี้อาจจะเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะต้องอาศัย connection นะคะการที่เรามีคนรู้จัก นะหรือ มีคนใกล้ชิดนะคะรู้จักคนเยอะพวกนี้มันอาจจะส่งผลดีนะในเรื่องของการเงินของเราในอนาคตได้นะคะนะส่วนเรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดนะคะก็ยังคงใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุขนะคะเราไม่ได้มีความทะเยอทะยานเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะนอกจากบางทีอาจจะมีวนเวียนอยู่กับเรื่องของเพื่อนหรือเพื่อนเก่าแฟนเก่าอะไรแบบนี้บ้างนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะพัฒนาใดๆในวันนี้มันก็ยังเป็นฟีลเพื่อนอยู่นะคะก็อาจจะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ระวังเรื่องของความหึงหวงการหวาดระแวงจับผิดการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่มากเกินความพอดีมันอาจจะทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งแบบ เขาเรียกว่าไม่อยากอยู่อะค่ะเออไม่อยากอยู่ใกล้ๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันอึดอัดนะคะก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยเนาะ สุขภาพนะคะแข็งแรงค่ะนะระมัดระวังนะคะของหวานขนมนะคะนะพวกเบเกอรี่ต่างๆนะคะที่มันมากเกินความจำเป็นนะคะอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้พยายามเปิดรับมุมมองใหม่ๆนะคะสิ่งที่เราไม่เคยมองไม่เคยสนใจมาก่อนนะคะมันอาจจะเป็นสิ่งดีๆที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็ได้นะคะนะเปิดหูเปิดตาเปิดรับมุมมองใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่มันอยู่รอบๆตัวเรานะคะมันจะได้ทำให้เราไม่เสียโอกาสในการเลือกหรือการตัดสินใจนะการจัดการกับชีวิตที่มันจะดีกว่าเดิมนะคะ คนเกิดวันเสาร์ สองเก้า แปดเก้าเจ็ดสอง เจ็ดสอง เลขแปด ห้าหนึ่ง การงานคนเกิดวันเสาร์วันนี้งานดีมากนะคะเลิศเลยนะคะนะเรียกว่า จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้สบายๆนะคะไม่ได้เหนื่อยมากด้วยนะคะตัวคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสวยๆงามๆนะคะนะขายเสื้อผ้าเครื่องประดับกระเป๋ารองเท้าอะไรต่างๆนะคะเรียกว่านะโดดเด่นโดดเด่นกว่าคนอื่นนะคะคนทำงานทั่วๆไปก็โดดเด่นเช่นเดียวกันจนบางทีคนรอบข้างอิจฉานะคะบางทีมีคนอิจฉามีคนเอาเราไปพูดลับหลังด้วยความอิจฉาแหละนะคะไม่ต้องสนนะคะไม่ต้องสนตัวคุณแบบว่าโดดเด่นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ใช้ความโดดเด่นของตัวเองให้ให้เกิดประโยชน์นะเรียกว่าภาพลักษณ์ที่ดีของคุณมันจะทำให้คุณโดดเด่นมากกว่าคนอื่นนะคะวันนี้เด่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้วยไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะนะด้วยศักยภาพของคุณสติปัญญานะคะความเป็นตัวคุณนั่นแหละช่วยเขาเรียกว่าจะทำให้คุณแก้ไขปัญหาหรือรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีมากๆในเรื่องของการงานนะคะ นะส่วนเรื่องของการเงินก็มีใช้จ่ายนะคะอาจจะมีรายจ่ายที่ เยอะหน่อยนะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะในกลุ่มเพื่อนการเข้าสังคมพวกนี้นะคะด้วยความด้วยความเขาเรียกว่าความเป็นคนที่บางทีจ่ายไวนะคะนะจ่ายไวแล้วก็ความเป็นผู้นำนะคะก็ทำให้คุณเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้อาจจะจ่ายมากกว่าคนอื่นนะคะเวลาไปกินข้าวโน่นนี่นั่นกับเพื่อนหรือกับลูกน้องบริวารอะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะจ่ายเยอะหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะมีความสุขในการใช้เงินตรงนี้เนาะนะแต่ว่าในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าสถานการณ์มันยังไม่นิ่งนะคะก็ เอ่อเขาเรียกว่า ควบคุมไว้หน่อยก็ดีนะคะมันยังแปรปรวนเอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่นะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะเรื่องเงินเงินทองทองค่ะนะความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดนะคะยังไม่เจอคนที่ใช่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์คนที่เข้ากันได้กับเราคนที่เข้ามาในชีวิตเราแล้วทำให้เราแบบว่าสบายใจขึ้นอาจจะบางท่านมีคนเข้ามาในชีวิตมีคนคุยสบายใจขึ้นนะคะแต่ว่าบางทีใช้ชีวิตเหนื่อย <laughs> ใช้ชีวิตเหนื่อยการจะมีแฟนเพิ่มขึ้นมาอีกสักคนมันเหนื่อยนะคะก็ค่อยๆดูไปนะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะเวลาที่ใช้ร่วมกันการดูแล feel แฟนอาจจะไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้แบบว่ามีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องทำใจว่าบางทีการใช้เวลาร่วมกันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเวลาส่วนตัวเวลาส่วนรวมเวลาเพื่อคนอื่นพวกนี้มันก็จะมีอารมณ์แบบประมาณนี้บ้างนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ ไม่ได้ทำให้มีปัญหานะคะ สุขภาพนะคะระวังเรื่องของผื่นคันนะคะก็การดูแลความสะอาดเอ่อเอ่อ โรคผิวหนังอะไรพวกนี้ต้องระวังนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้อาจจะต้องตั้งสติให้ดีคุณมีโอกาสที่จะเจอสถานการณ์ที่มันเอ่อมันควบคุมไม่ได้นะคะสถานการณ์ที่มาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะดังนั้นต้องตั้งสติให้ดีนะคะมีการที่จะเขาเรียกว่า เตรียมแผนสำรองเอาไว้รับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะไม่ว่าบางท่านก็สถานการณ์ฉุกเฉินมาในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะที่แต่บางทีเราไม่ได้วางแผนมาก่อนไงว่ามันจะเกิดแบบนี้นะมันเรียกได้ว่าหรือบางทีสถานการณ์ที่มันผิดแผนนะคะนะดังนั้นต้องมีแผนสำรองนะคะ ดวงประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ